สวัสดีทุกท่านนะครับ ลุงหรอยมาแกงไตปลาโชว์ในงานกาชาดจังหวัดสงขลาปีหกเจ็ด แกงไตปลายอดเยี่ยมไม่ใช่ยอดแย่ครับ ขอบคุณ ท่านสมนึกพรหมเขียว ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาและทีมงานรองผู้ว่าและข้าราชการ นะครับ ได้เดินทางมาชมบูธต่างๆ แล้วก็แวะมาชิม แกงไตปลายอดเยี่ยม ของลุงหรอยที่บูธมทรศรีวิชัย โดยอาจารย์สมบูรณ์ประสงค์จันทร์นะครับ ซึ่งได้เรียนเชิญให้ลุงหรอยมาสนับสนุนการออกบูธในครั้งนี้ ขอบคุณนะครับ พี่น้องชาวสงขลาทุกคนเรามาช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนให้คนรู้จักไตปลามากขึ้น ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านสมนึกพรหมเขียว ท่านบอกว่าชิมนิดเดียวไม่ได้ต้องชิมเยอะๆ เพราะว่ามันอร่อยนะครับ บอกว่าขอบคุณลุงหรอยที่มาช่วยส่งเสริมสนับสนุนงานกาชาดในปีนี้นะครับ มีโอกาสก็จะเรียนเชิญลุงหรอยไปออกบูธไปโชว์ไตปลานะครับ ท่านบอกว่าอร่อยมากๆ ขอบคุณมากครับท่าน ท่านผู้ว่า ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชม เพจร้อยหาดใหญ่ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็จะสามารถให้เกิดประโยชน์กับพวกเราทุกคน โดยเฉพาะคนที่ทำอาชีพขายไตปลาแห้งหรือแกงไตปลา นะครับทำให้โลกได้รู้กันเลยว่าไตปลาของประเทศไทยเรามันยอดเยี่ยม ไม่ได้เป็นไตปลายอดแย่ เป็นไตปลายอดเยี่ยมจริงๆนะครับก็ฝากทุกคนช่วยกันแนะนำกับคนรุ่นใหม่ ขอบคุณทุกคนทุกท่านและสวัสดีพบกันใหม่ครับ